อนกัน นั่นแสดงว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน จะมิอาจชกต่อยกันได้ มุมแดงไล่ลำท่าสาวน้อยปะแป้ง ฝ่ายน้ำเงินครับไล่ลำท่าถวายบังคม การลำถวายบังคมก็ในสมัยโบราณในสมัยรัชกาลที่ 5 จะมีการชกหน้าพระที่นั่งนะครับ แล้วมีการสถาปนาหมื่นมวยขึ้นมา 30,000 มวยนะครับ ฉะนั้นถ้าถวายบังคมจึงเป็นการตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในสมัยโบราณการถวายบังคมจะถวายก่อนที่จะมีการแข่งขัน เพื่อเป็นการถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์ที่นั่งประทับอยู่ด้านบนนะครับ นี่คือการย่างสามขุม การย่างสามขุมคุมเชิงครูจะเป็นอีกท่าที่แสดงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่มาของสำนักมวย นี่คือท่าไร่ลำหงเหินในพรมยืนครับ มุมน้ำเงิน มุมแดงกำลังไล่ลำท่ารับหอกโมกขศักดิ์ หอกโมกขศักดิ์นั้นเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ของกุมภัณฑ์ กุมภัณฑ์ซึ่งเป็นน้องของทศกัณฐ์ได้หอกศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากพระพรหม หอกนี้เวลาปล่อยออกไปแล้ว จะต้องถูกคู่ต่อสู้อย่างแน่นอน ตัดไม้คมนำ นี่ครับ ฝ่ายแดงเอาหอกโมกขศักดิ์ออกมาแล้วพุ่งเลย นี่ครับพุ่งครั้งเดียวเพราะว่าหอกโมกขศักดิ์เป็นหอกที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนหนุมานถึงจะต้องแปลงตัวเป็นหมาเน่าเพื่อไปทำลายพิธี การรับหอกโมกขศักดิ์นั้นต้องใช้เวลา 7 วัน 7 คืน และต้องบริกรรมในถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ มีขุนแผนพันม่านความน้ำเงิน นี่ครับย่างสามขุม เป็นการสำรวจพื้นที่ด้วยนะครับในการย่างสามขุม มุมน้ำเงินครับ แล้วนี่ครับพุ่งหอกขึ้นไป